เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน CapCut ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ชินกับการใช้โปรแกรมพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันสะดวกมากนะครับในการใช้โปรแกรมบนโทรศัพท์ในการมาตัดคลิปนะครับ บางคนอาจจะไม่มีคอมหรือว่าอาจจะไม่สะดวกในการใช้คอมพิวเตอร์ตัดก็มาลองใช้โทรศัพท์ครับ ซึ่งหลังๆผมก็ได้มาลองใช้โปรแกรมโทรศัพท์ตัดต้องบอกว่ามันค่อนข้างโอเคเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ทำการเปิดแอป CapCut ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ กดบวกเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกฟุตวิดีโอที่เราต้องการตัดใส่เข้าไปได้เลยครับ ตอนนี้ผมเลือกฟุตวิดีโอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดเพิ่มได้เลยครับ เขาก็จะทำการ Import ฟุตวิดีโอเข้ามาให้เราแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆดูตรงหัวข้อที่เขียนว่าเพิ่มการสร้างเสียงนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เลือกหัวข้อเสียงนะครับ ซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีเสียงให้ใช้นะครับ อาจจะดาวน์โหลดจากข้างนอกมา หรือว่าเป็นเสียงของแอปเขาก็ได้ครับ ตรงนี้ผมดาวน์โหลดเสียงมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใช้เสียงที่ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ผมก็จะกดไปที่เสียงของคุณนะครับ ตรงนี้สามารถกดลองฟังได้นะครับ ก็คือเป็นเสียงที่เราโหลดไว้นะครับ ก็สามารถที่จะกดลองฟังได้นะครับ ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกมาตรงจากอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือเสียงที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ส่วนตรงที่เขียนว่าแยกออกแล้วที่ผมกดให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ การคัดเสียงออกจากวิดีโอครับ อาทิเช่น เราโหลดวิดีโอมา1วิดีโอต้องการแต่เสียงก็กดเข้าไปคัดเสียงออกมานะครับ เสียงก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์แยกออกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาเสียงสักครู่ครับ สมมติผมเลือกเสียงนี้ผมก็จะกดบวกเข้ามานะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะง่ายที่สุดนะครับ พอเราเลือกเสียงเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกด play ให้ดูครับ พอเลือกเสียงเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ mark จุดเสียงนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตัดนะครับ บางคนยังไม่รู้ว่ามัน mark ยังไงนะครับ ให้กดไปที่ track เพลงนะครับ แล้วดูข้างล่างนะครับเขาจะมีเขียนว่าจับคู่การตัดนะครับ ให้เรากดจับคู่การตัดเข้าไปเรียบร้อยครับ กดเข้ามาจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากด play นะครับ เขาก็จะเล่นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่ม beat ตรงไหนก็ให้กดตรงปุ่มที่เขียนว่าเพิ่ม beat นะครับ ตรงนี้ง่ายยังไง ถ้าเราเพิ่ม beat ไว้ก่อนนะครับ เวลาตัดวิดีโอจะง่ายมากครับ เราเพิ่ม beat เสร็จปุ๊บ เวลาเราตัดเนี่ย ให้เราตัดให้มันพอดีกับ beat ที่เราจุดไว้ วิดีโอก็จะออกมาตรงเป๊ะนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการเพิ่ม beat ก่อนนะครับ สมมุติผมเพิ่ม beat ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะขยายให้ดูเห็นไหมครับ จะมีจุดแดงๆข้างล่างนะครับ ก็คือ beat ที่เราเพิ่มไว้นั่นเองครับ เสร็จแล้ววิธีการตัดนะครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็ให้มาที่กดที่วิดีโอของเรานะครับ แล้วก็ทำการย่อให้พอดีกับ beat นะครับ ตรงนี้พอมาถึง beat เนี่ยโทรศัพท์มันจะกรึกให้เองนะครับ ก็คือจะเข้าล็อก beat นะครับเดี๋ยวลอง play ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ผมอาจจะ beat เบี้ยวไปนิดนึงก็เพื่อนๆก็ beat ให้มันตรงแล้วกันนะครับ มันจะได้เป๊ะกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วพอได้อย่างนี้นะครับ สมมุติเราต้องการตัดวิดีโอช่วงที่มันสั้นหรือยาวนะครับ ก็ให้คลิกลงมาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกแบ่งแยกได้เลยนะครับ ตรงแบ่งแยกเนี่ยจะเป็นการตัดวิดีโอนะครับ ถ้าไม่ต้องการท่อนนี้ก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ แล้วก็มาขยาย beat ต่อนะครับ ให้มันพอดีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย่อให้มันตรงกับ beat ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา play ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลอง play ภาพรวมให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ย่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ อีกส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือการใส่ transition ให้วิดีโอนั่นเองครับ ดูตรงจุดสีขาวระหว่างวิดีโอต่อวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆกดคลิกลงไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะมี transition ให้เราเลือกนะครับ มีหลายแบบมากครับ แต่ว่าผมจะบอกทริคนิดนึง สมมติ อันนี้ผมถ่ายอยู่ที่น้ำหอม Little T นะครับ ผมจะมาต่อที่วิดีโอที่มันเป็นท้ายรถนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นดึงออกนะครับ เพื่อให้มันดึงออกนะครับ ดูนะครับ จะทำให้วิดีโอมัน smooth และเนียนขึ้นนะครับ เสร็จแล้วจากด้านท้ายรถนะครับ มาโลโก้ฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ เป็นด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้วิดีโอสับมาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองใส่ transition ทั้งหมดก่อนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเลือกใส่ตามที่ชอบได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับอาทิเช่นนี่ครับ จากหน้ารถเข้าไปในรถผมเลือกเป็นดึงเข้านะครับ การ warp เข้าไปแต่ละจุดเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเรา warp สวยเนี่ยวิดีโอมันก็จะ smooth ลื่นสวยนั่นเองครับ เดี๋ยว play ให้ดูนะครับว่าใส่ transition แล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเอาเพลงเข้าเอาวิดีโอเข้านะครับ การใส่ beat การตัดวิดีโอให้ตรงกับ beat นะครับ อันนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้า CapCut เนี่ยมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อใน EP หน้านะครับว่าเราจะทำยังไงกับมันนะครับ มีอะไรที่ต้องใส่เพิ่มอีก ตรงนี้ยังมีเอฟเฟกต์มีการใส่ฟิลเตอร์เพิ่มอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่อันนี้ก็เป็นการ guideline วิธีการตัดแบบง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับบางคนที่อยากลองตัดแบบเบื้องต้นง่ายๆดูก่อนก็ลองใช้วิธีนี้นะครับ ไม่ยากครับในการตัดต่อแอป CapCut ในโทรศัพท์ค่อนข้างง่ายครับ เดี๋ยว EP หน้ามาว่ากันต่อในส่วนของลูกเล่นส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมโป้น X Snap ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย